คุณยืนอยู่หน้ากระจก และสิ่งที่จ้องกลับมาไม่ใช่คุณ มันคือเงาของศักยภาพ ภาพสะท้อนของชายที่คุณอาจเป็นได้ ถ้าเพียงแต่คุณลงมือทำ คุณบอกตัวเองว่ากำลังรอเวลาที่เหมาะสม คุณเรียกมันว่าความอดทน แต่ลึกๆ คุณรู้ว่ามันคือความกลัวที่สวมหน้ากากของเหตุผล กระจกไม่เคยโกหก มันเปิดโปงข้อแก้ตัวของคุณ ทุกการเลื่อนออกไป ทุกความสบาย ทุกคำสัญญาอ่อนๆ ว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ คือการยอมจำนนอย่างเงียบๆ โลกไม่หยุดรอความลังเลของคุณ มันให้รางวัลแก่ผู้ที่เคลื่อนไหว ผู้ที่โจมตี ผู้ที่คว้าไว้ ไม่ใช่ผู้ที่เอาแต่คิดว่าจะคว้า จงเข้าใจสิ่งนี้ ความรู้สึกของคุณไม่เกี่ยวข้องกัน คุณไม่ได้ถูกมอบความชัดเจน คุณไม่ได้ถูกมอบแรงจูงใจ คุณมีแต่ต้องเคลื่อนไหวหรือเน่าเปื่อย อำนาจเคารพการเคลื่อนไหว ความอ่อนแอสักการะการคิด แรงจูงใจคือคำโกหกที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกขายให้กับคนขี้เกียจ มันกระซิบว่า รอจนกว่าคุณจะรู้สึกพร้อม แต่ความพร้อมคือเรื่องสมมุติ คนที่เข้มแข็งไม่รออารมณ์ พวกเขาสร้างมัน พวกเขาลงมือทำก่อน และปล่อยให้ความรู้สึกตามมาทีหลัง คุณถูกฝึกให้โหยหาแรงบันดาลใจเหมือนยาเสพติด คุณไถดู คุณฟัง คุณบริโภค แต่คุณไม่เคลื่อนไหว เพราะแรงจูงใจไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อให้คุณลงมือทำ มันถูกสร้างมาเพื่อให้คุณพึ่งพา วินัยคือยาแก้พิษ วินัยที่เย็นชา สม่ำเสมอ ไร้อารมณ์ เมื่ออารมณ์ล้มเหลว โครงสร้างจะบัญชา สิงโตไม่รอให้รู้สึกอยากล่า มันล่า เพราะนั่นคือสิ่งที่มันเป็น คุณต้องกลายเป็นเช่นเดียวกัน เป็นพลังแห่งความแม่นยำ ไม่ใช่เหยื่อของอารมณ์ จิตใจของคุณต้องเชื่อฟังคุณ ความคิดของคุณคือทหาร จงฝึกฝนพวกเขา ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะกบฏ คุณไม่เจรจากับความอ่อนแอ คุณต้องทำลายมัน บังคับตัวเองให้เคลื่อนไหว บังคับตัวเองให้ตัดสินใจ การลงมือทำคือยาบำรุงความลังเล วินัยคือภาษาแห่งอำนาจ และผู้ที่ลงมือทำโดยไม่ขออนุญาต จะกลายเป็นผู้ที่แตะต้องไม่ได้ ดังนั้นเมื่อคุณมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง จงถามตัวเองว่า ฉันเป็นคนแห่งการเคลื่อนไหว หรือคนแห่งข้อแก้ตัว กระจกไม่สนใจ โลกไม่สนใจ มีแต่การกระทำของคุณเท่านั้นที่จะสำคัญ จงแสดงความคิดเห็นด้วยวลีนี้ อำนาจเชื่อฟังการเคลื่อนไหว วินัยกลืนกินอารมณ์
2. กฎแห่งอำนาจของมาคิอาเวลลี อำนาจไม่ได้ได้มาด้วยการได้รับ แต่ได้มาด้วยการคว้าเอาไว้ โลกไม่ได้มอบมงกุฎให้กับคนใจดี มันยอมจำนนต่อผู้ที่ไม่หยุดหย่อน มาคิอาเวลลีเข้าใจสิ่งนี้ ศีลธรรมยอมจำนนต่อผลลัพธ์ ผู้ที่ลงมือทำอย่างเด็ดขาดจะควบคุมได้ทั้งการรับรู้และผลลัพธ์ คนส่วนใหญ่รอการอนุมัติ พวกเขากลัวที่จะถูกไม่ชอบ ถูกเข้าใจผิด หรือถูกตราหน้าว่าไร้ความปราณี แต่ความจริงนั้นง่าย ผู้ที่ลังเลจะกลายเป็นผู้รับใช้ของผู้ที่ไม่ลังเล อำนาจต้องการการปล่อยวาง คุณต้องเรียนรู้ที่จะเล่นเกมโดยไร้อารมณ์ ความเมตตามีประโยชน์เพียงเมื่อมันรับใช้กลยุทธ์ของคุณเท่านั้น ในการแสวงหาความเหนือกว่า อย่าเปิดเผยเจตนาทั้งหมดของคุณ ปล่อยให้คนอื่นประเมินคุณต่ำไป นั่นให้อิสระแก่คุณ ยิ้มเมื่อพวกเขาไม่แน่ใจ ความอ่อนแอของพวกเขาคือการอำพรางของคุณ จงสุภาพแต่อย่าอ่อนแอ จงใจดี แต่อย่าไร้พิษภัย ชายที่อันตรายและสามารถควบคุมตนเองได้ จะบัญชาการได้ทั้งความกลัวและความเคารพ จัดการกับจิตใจตัวเองก่อน นั่นคือจุดเริ่มต้นของความเป็นมาคีอเวลี่อย่างแท้จริง ไม่ใช่การหลอกลวงผู้อื่น แต่คือการควบคุมสนามรบภายใน เมื่อคุณสามารถควบคุมแรงกระตุ้น ชะลอความพอใจ และอำพรางอารมณ์ของคุณได้ คุณจะกลายเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ และความคาดเดาไม่ได้คืออำนาจ หยุดประกาศเป้าหมายของคุณ หยุดแสวงหาการรับรอง ปล่อยให้ความสำเร็จของคุณกลายเป็นการแก้แค้น ทำงานอย่างเงียบๆ โจมตีด้วยความแม่นยำ แล้วหายตัวไปก่อนที่ใครจะตอบโต้ได้ อำนาจเจริญเติบโตในการควบคุม ไม่ใช่ความวุ่นวาย กลยุทธ์ที่เยือกเย็นเหนืออารมณ์ที่อบอุ่น ระยะห่างที่ถูกคำนวณเหนือการเชื่อมโยงที่สิ้นหวัง ทุกการเคลื่อนไหวควรรับใช้เป้าหมายสุดท้ายของคุณ กฎแห่งอำนาจของมาคิอเวลีนั้นง่าย ชนะก่อน ค่อยหาเหตุผลทีหลัง เพราะในโลกนี้ไม่มีใครจำชายที่เกือบจะลงมือทำได้ พวกเขาจำคนที่พิชิต จงแสดงความคิดเห็นด้วยวลีนี้ การควบคุมคืออำนาจ อำนาจคือความสงบ และอย่าลืม ผู้ที่ควบคุมตนเองได้ จะกลายเป็นอาวุธที่โลกไม่สามารถคาดเดาหรือเอาชนะได้
3. วินัยแห่งการจดจ่อที่เยือกเย็น Discipline of cold focus การจดจ่อคือมือสังหารความอ่อนแอ มันเฉือนผ่านความวอกแวก อารมณ์ และเสียงรบกวน เหลือไว้แต่เป้าหมาย ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นทาสของการกระตุ้น พวกเขาไถดู พวกเขาไล่ตาม พวกเขาโปรยความสนใจเหมือนกระดาษสี และสงสัยว่าทำไมชีวิตของพวกเขาถึงไม่ก้าวหน้า จงเข้าใจสิ่งนี้ สิ่งที่คุณจดจ่อคือสิ่งที่คุณให้อาหาร และสิ่งที่คุณให้อาหารจะเติบโตเป็นชะตากรรมของคุณ จิตใจสมัยใหม่ติดความวุ่นวาย มันง่ายกว่าที่จะจมดิ่งในข้อมูลเข้าที่นั่งนิ่ง ๆ และคิด แต่ความเงียบคือที่ที่ความแข็งแกร่งถูกสร้างขึ้น ในความเงียบ กลยุทธ์ของคุณจะคมชัดขึ้น เป้าหมายของคุณจะตกผลึก โลกเป็นของผู้ชายที่สามารถจ้องมองเข้าไปในความว่างเปล่า และเห็นโครงสร้าง ผู้ที่สามารถเปลี่ยนความเบื่อหน่ายให้เป็นการสร้างสรรค์ได้ การจดจ่อที่เยือกเย็นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรงที่พุ่งตรงไปทางภายในเท่านั้น มันคือการเพิกเฉยต่อทุกสิ่งที่ไม่ได้ขับเคลื่อนภารกิจไปข้างหน้า ความสนใจของคุณต้องกลายเป็นใบมีด คม แคบ และไร้ความเมตตา ตัดความวอกแวกออกไป ตัดผู้คนที่บั่นทอนเป้าหมายของคุณออกไป ตัดทุกการผันปลนที่ทำให้ไฟในตัวคุณอ่อนแอลง เมื่อคุณทำงานจงหายไป เมื่อคุณพูดจงพูดอย่างมีน้ำหนัก เมื่อคุณพักผ่อนจงทำอย่างมีเจตนา ทุกช่วงเวลาต้องถูกคำนวณ ทุกการกระทำต้องเชื่อมโยงกับผลลัพธ์ นั่นคือวิธีที่คุณจะสร้างการควบคุมที่ไม่สั่นสะเทือน จิตใจที่ขาดวินัยจะวิ่งวนเป็นวงกลม ส่วนจิตใจที่มีวินัยจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง มุ่งสู่อำนาจ ความมั่นคง และความเชี่ยวชาญ และความเชี่ยวชาญต้องการความหลงไหล ไม่ใช่ความหลงไหลทางอารมณ์ แต่เป็นความแม่นยำเชิงกล การทำซ้ำเพื่อปรับปรุงจนกลายเป็นสัญชาตญาณ จงเข้าใจนี้ อารมณ์จะจางหาย แต่การจดจ่อจะเพิ่มพูน ในขณะที่คนอื่นหมดไฟจากการไล่ตามโดพามีน คุณสร้างอาณาจักรจากความสม่ำเสมอ นั่นคือความแตกต่างระหว่างผู้ที่ฝัน และผู้ที่ครอบงำ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขี้เกียจ จงจำไว้ว่า คนอ่อนแอแสวงหาความสบาย คนที่แข็งแกร่งแสวงหาความควบคุม คุณไม่ต้องการความสมดุล คุณต้องการการจัดเรียง ทุกสิ่งที่คุณทำต้องโคจรรอบภารกิจของคุณ เหมือนดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ จงแสดงความคิดเห็นด้วยวลีนี้ การจดจ่อคืออาวุธของฉัน การวอกแวกคือความตาย
4. จิตวิทยาของความสม่ำเสมอที่ไร้ความปราณี ความสม่ำเสมอคือรูปแบบอำนาจที่สูงที่สุด ไม่ใช่ความเฉลียวฉลาด ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่แรงจูงใจ แต่คือการทำซ้ำวินัยอย่างไม่หยุดหย่อน วันแล้ววันเล่า ในขณะที่ไม่มีใครเห็น ผู้ชายส่วนใหญ่โหยหาความรุนแรง พวกเขาต้องการส่องสว่างอย่างเจิดจ้าเป็นเวลา1 สัปดาห์ โพสต์เกี่ยวกับมัน และเรียกตัวเองว่าเกิดใหม่ แต่ผู้มีอำนาจเข้าใจสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า เปลวไฟจะจางหาย แต่กิจวัตรจะพิชิต ความสม่ำเสมอที่ไร้ความปราณี คือรูปแบบหนึ่งของการควบคุมตนเอง มันคือการตื่นนอนในขณะที่จิตใจของคุณกรีดร้องให้หลับ มันคือการทำตามแผน ในขณะที่อารมณ์ของคุณอ้อนวอนขอความสบาย มันคือการสร้างนิสัยที่แข็งแกร่ง จนความขี้เกียจเป็นไปไม่ได้ และเมื่อคุณเชี่ยวชาญสิ่งนี้ คุณจะกลายเป็นผู้ที่หยุดยั้งไม่ได้ โลกเคารพโมเมนตัม มันยอมจำนนต่อชายที่เคลื่อนไหวต่อไป แม้จะแตกสลาย ความสม่ำเสมอปรับเปลี่ยนสมองของคุณ มันฆ่าความลังเล มันฆ่าความสงสัย มันฆ่าความอ่อนแอ ทุกวันที่คุณแสดงตัว แม้จะแข็งแรงเพียงครึ่งเดียว คุณกำลังฝึกจิตใต้สำนึกของคุณให้เชื่อฟัง และเมื่อการเชื่อฟังมาแทนที่อารมณ์ คุณจะกลายเป็นอาวุธของตัวเอง จงเข้าใจสิ่งนี้ คนอ่อนแอเคลื่อนไหวเมื่อเขารู้สึกอยากทำ คนที่แข็งแกร่งเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไร นั่นคือเหตุผลที่คุณไม่สามารถพึ่งพาแรงจูงใจได้ มันคือน้ำตาลทางอารมณ์ สิ่งที่คุณต้องการคือ การควบคุม การควบคุมที่เยือกเย็น มีโครงสร้าง ทำซ้ำได้ ความสม่ำเสมอที่ไร้ความปราณีไม่น่าดึงดูดใจ มันเป็นกลไก มันน่าเบื่อ มันเงียบ แต่ภายในความซ้ำซากจำเจนั้น อำนาจของคุณจะเพิ่มพูน ทุกครั้งที่ทำซ้ำ ทุกหน้า ทุกการตัดสินใจ คืออีกหนึ่งบองในปราการแห่งความเหนือกว่าของคุณ ในขณะที่คนอื่นรอแรงบันดาลใจ คุณสร้างกิจวัตรที่พิมพ์ผลลัพธ์ออกมา นั่นคือวิธีที่มรดกถูกสร้างขึ้น ไม่ใช่จากการพยายามอย่างรุนแรง แต่จากการทำซ้ำอย่างมีวินัยในความเงียบ เมื่อคุณเชี่ยวชาญความสม่ำเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องมีการรับผิดชอบอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นระบบที่บังคับตัวเอง ไม่ใช่บุคคล คุณไม่ได้ไล่ล่าวินัย คุณคือวินัย ตัวตนของคุณรวมเข้ากับภารกิจของคุณ และนั่นก็คือตอนที่ชีวิตหยุดวุ่นวาย มันกลายเป็นการคำนวณ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็ว คุณจำเป็นต้องไม่หยุดเดิน เพราะเวลาให้รางวัลความอดทนมากกว่าความเข้มข้น จงแสดงความเห็นด้วยวลีนี้ว่า ความสม่ำเสมอคืออาณาจักรของฉัน
5. ศิลปะของการรุกรานที่ถูกควบคุม The Art of Controlled Aggression การรุกรานคือพลังงานในรูปแบบที่ดิบที่สุด เมื่อไม่ถูกควบคุม มันทำลาย เมื่อถูกควบคุม มันสร้างอาณาจักร ผู้ชายทุกคนมีสิ่งนี้ ไฟที่ต้องการพิชิต ครอบงำ พิสูจน์ แต่สังคมสอนให้คุณระงับมัน ให้อ่อนโยน ขอโทษสำหรับความหิวโหยของคุณ นั่นคือเหตุผลที่ผู้ชายส่วนใหญ่เดินผ่านชีวิตอย่างเงียบงัน ถูกบั่นทอนจากสิ่งเดียวที่สามารถทำให้พวกเขาหยุดยั้งไม่ได้ การรุกรานที่ถูกควบคุม ไม่ใช่ความวุ่นวาย มันคือความแม่นยำภายใต้แรงกดดัน มันคือศิลปะของการเปลี่ยนความโกรธให้เป็นกลยุทธ์ มันคือนำพลังงานดิบมาใช้ในสิ่งที่เป็นการผ่าตัด เมื่อความโกรธกลายเป็นทิศทาง มันจะกลายเป็นอำนาจ เมื่อคุณรู้สึกถึงพายุ และยังคงเคลื่อนไหวด้วยตรรกะ คุณจะกลายเป็นอาวุธที่มีน้อยคนที่จะเข้าใจ และไม่มีใครเทียบได้ อย่ากลัวสัญชาตญาณที่มืดมิดของคุณ จงควบคุมมัน ผู้ที่ระงับการรุกรานจะอ่อนแอ ผู้ที่นำมันไปใช้จะแตะต้องไม่ได้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะใช้อารมณ์ของคุณเป็นอาวุธ ไม่ใช่สักการะมัน ความโกรธ อิจฉา ความคับข้องใจ พวกมันไม่ใช่คำสาป พวกมันคือสัญญาณ จงใช้พวกมัน เปลี่ยนพวกมันให้เป็นพลังงาน เป็นเชื้อเพลิง เป็นการเคลื่อนไหวที่เยือกเย็นและตั้งใจ การรุกรานที่ถูกควบคุม คือความเงียบที่มีเป้าหมาย มันคือความอดทนที่มีฟัน เมื่อมีคนไม่เคารพคุณ คุณไม่ตอบโต้ คุณคำนวณ เมื่อคุณถูกสงสัย คุณไม่โต้เถียง คุณลงมือทำ เมื่อคุณล้มเหลว คุณไม่ร้องไห้ คุณสร้างใหม่ในความมืดจนกว่าจะไม่มีใครหยุดคุณได้ นั่นคือวิธีที่ผู้ล่าเคลื่อนไหว ไม่ใช่กระวนกระวาย ไม่เสียงดัง เพียงแค่จดจ่อ ไร้ความปราณี Effective การรุกรานที่ไม่มีการควบคุม คือเสียงรบกวน การควบคุมที่ไม่มีการรุกราน คือความอ่อนแอ คุณต้องการทั้งสอง ทั้งไฟและกรอบ นั่นคือแก่นแท้ของแนวคิดแบบมาเคียเวลลี อารมณ์คือพลังงาน ตรรกะคือสายจูง คุณใช้อำนาจโดยไม่ถูกมันกลืนกิน อย่าพยายามเป็นคนดี จงเป็นคนที่จำเป็น
6. รหัสแห่งการควบคุมทางอารมณ์แบบสโตอิก คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่รู้สึกอะไรเลย เขาคือคนที่รู้สึกทุกสิ่ง และยังคงลงมือทำด้วยความแม่นยำ อารมณ์คือพลังงาน แต่เมื่อไม่ถูกควบคุม มันคือความวุ่นวาย ไฟป่าที่เผาผลาญการจดจ่อ ตรรกะ และความได้เปรียบของคุณ โลกสักการะความรู้สึกในตอนนี้ มันให้รางวัลความโกรธเกรี้ยวและความอ่อนแอ แต่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเป็นที่ชื่นชอบ คุณอยู่ที่นี่เพื่อกลายเป็นผู้ที่สั่นคลอนไม่ได้ การควบคุมทางอารมณ์ไม่ใช่การระงับ มันคือการบัญชาการ มันคือความสามารถที่จะรู้สึกโกรธ เจ็บปวด กลัว และยังคงเลือกการตอบสนองของคุณด้วยความสงบที่แม่นยำ นั่นคือสิ่งที่แยกนายออกจากทาส ผู้ชายที่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ของเขาคือคนที่คาดเดาได้ ถูกเอาเปรียบได้ ถูกทำลายได้ ผู้ที่บัญชาการมันคือป้อมปราการ
ชาวสโตอิกไม่ไล่ล่าความสุข เขาไล่ล่าความชัดเจน เขาไม่ขอให้โลกยุติธรรม เขาปรับตัว เขาไม่บ่นเกี่ยวกับความวุ่นวาย เขาเติบโตในนั้น เมื่อความเจ็บปวดมาถึง เขาซึมซับมัน เมื่อความกลัวกระซิบ เขาศึกษามัน เขาไม่ตอบโต้ เขาปรับเทียบ จงเข้าใจสิ่งนี้ อารมณ์ของคุณคือเครื่องมือ ไม่ใช่ทรยาท ความโกรธสามารถทำให้คุณคมชัด ความเศร้าสามารถสอนคุณได้ ความกลัวสามารถเตือนคุณได้ แต่ต่อเมื่อคุณเป็นผู้นำพวกมันเท่านั้น ควบคุมปฏิกิริยาของคุณ แล้วคุณจะควบคุมเกม ผู้คนไม่สามารถบงการในสิ่งที่ไม่คาดเดาได้ ความเงียบของคุณกลายเป็นการข่มขู่ ความสงบของคุณกลายเป็นอำนาจ และความขาดความอ่อนแอที่มองเห็นได้ของคุณทำให้พวกเขาคลั่งไคล้ อย่าปล่อยให้อารมณ์ของคุณกำหนดจังหวะของคุณ ทันทีที่คุณตอบโต้ คุณได้มอบการควบคุมไปแล้ว ปล่อยให้คนอื่นระเบิด ร้องไห้ โกรธเกรี้ยว และเปิดเผยตัวเอง คุณจงนิ่งอยู่ ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือสตราธิยุทธ นี่คือรหัสแห่งการครอบงำทางอารมณ์ อย่าพูดจากความโกรธ อย่าตัดสินใจจากความกลัว อย่าตอบโต้การยั่วยุ อย่าปล่อยให้คำชมทำลายความชัดเจนของคุณ คุณเคลื่อนไหวเหมือนนักยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เหยื่อ
7. พลังของการปล่อยวางเชิงกลยุทธ์ ความผูกพันคือศัตรูของอำนาจ ยิ่งคุณยึดติดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น ผู้คน ทรัพย์สิน อารมณ์ การรับรอง แต่ละอย่างคือโซ่ตรวนที่ปลอมตัวเป็นความสบาย จิตใจแบบมาคิอาเวลลี่เข้าใจสิ่งนี้ การควบคุมต้องการระยะห่าง ในการเชี่ยวชาญเกม คุณไม่สามารถถูกมันกลืนกินได้ การปล่อยวางเชิงกลยุทธ์ไม่ใช่ความเย็นชาเพื่อความโหดร้าย มันคือการแยกตัวเพื่อความแข็งแกร่ง มันคือศิลปะของการมีส่วนร่วม แต่ไม่ตกเป็นทาส เมื่อคุณปล่อยวาง คุณจะมองเห็นได้ชัดเจน อารมณ์หมดบังการตัดสิน การผูกพันบิดเบือนมุมมอง จิตใจที่ปล่อยวางจะวิเคราะห์ ไม่ใช่ตอบโต้ การปล่อยวางไม่ใช่การใส่ใจน้อยลง มันคือการใส่ใจอย่างถูกต้อง คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ คือความคิด การกระทำ กลยุทธ์ของคุณ และปล่อยให้สิ่งอื่นจางหายไป นั่นคืออิสรภาพ โลกไม่สามารถบงการชายที่มีความเป็นอิสระทางอารมณ์ได้ รักอย่างลึกซึ้ง แต่อย่าพึ่งพา มอบความภักดี แต่อย่าเชื่ออย่างสุ่มสี่สุ่มห้า สร้างความมั่งคั่ง แต่อย่าบูชามัน เพลิดเพลินกับคำชม แต่อย่าต้องการมัน การผูกพันทุกอย่างที่คุณตัดขาด จะเพิ่มน้ำหนักให้กระดูกสันหลังของคุณ
มาคิอาเวลลีมองผู้คนเป็นหมากรุก ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง แต่ด้วยความตระหนัก เขารู้ว่าทุกคนเล่นเพื่อตัวเอง ไม่ว่าคำพูดของพวกเขาจะดูสูงส่งใดก็ตาม ดังนั้น เขาจึงเป็นพันธมิตรกับผู้อื่นอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่ด้วยความรู้สึก เมื่อคุณสามารถสูญเสียโดยไม่แตกหัก คุณจะกลายเป็นผู้ที่แตะต้องไม่ได้ ชายที่ไม่ต้องการอะไรสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ การควบคุมตนเองของเขาทำให้ผู้ที่ติดการตอบโต้หวาดกลัว ดังนั้น เมื่อมีคนพยายามยั่วยุคุณ คุณไม่ตอบสนอง คุณสังเกต เมื่อโลกทดสอบคุณ คุณไม่ตื่นตระหนก คุณปรับตัว และเมื่อชีวิตพยายามเขย่าคุณ คุณจงยืนนิ่ง เพราะศูนย์กลางของคุณอยู่ภายใน
8. สถาปัตยกรรมของอำนาจและการรับรู้ อำนาจไม่ได้ได้มาด้วยการคว้าเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นอิฐต่ออิฐ ชั้นต่อชั้น โลกไม่ตอบสนองต่อคนที่คุณเป็นจริง ๆ มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณฉาย การรับรู้ไม่ใช่ความจริงกำหนดอิทธิพล นั่นคือสถาปัตยกรรมของอำนาจ คุณต้องปั้นภาพลักษณ์ของคุณอย่างแม่นยำ จงสุขุม ไม่ใช่แสดงออก จงมีเจตนา ไม่ใช่หุนหันพลันแล่น ทุกท่าทางต้องบ่งบอกถึงความมั่นใจ ไม่ใช่เรียกร้องมัน ผู้คนทำตามความแข็งแรงที่พวกเขาสัมผัสได้ มากกว่าคำพูดที่พวกเขาได้ยิน นั่นคือเหตุผลที่อำนาจเริ่มต้นในความนิ่ง เมื่อคุณพูดน้อยลงคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อคุณเปิดเผยน้อยลง ความลึกลับของคุณจะเพิ่มขึ้น ชายที่มีอำนาจไม่ไล่ล่าความสนใจ เขาดึงดูดมัน เพื่อสร้างระดับการรับรู้นั้น คุณต้องเข้าใจทัศนคติ ทุกสภาพแวดล้อมคือเวที ทุกการปฏิสัมพันธ์คือการแสดง ชื่อเสียงของคุณคือเงาของคุณ มันมาถึงก่อนคุณ อย่าโต้เถียงเพื่อพิสูจน์คุณค่าของคุณ อย่าอธิบายมากเกินความจำเป็น ปล่อยให้ความเงียบเป็นคำตัดสินของคุณ ชายที่ไม่รู้สึกว่าต้องอธิบายตัวเอง จะถูกเกรงแขงมากกว่าคนที่แก้ตัว ควบคุมการรับรู้ผ่านความแตกต่าง ให้ความสงบของคุณมีอยู่ในขณะที่คนอื่นเสียสติ ให้ตรรกะของคุณเฉือนผ่านเสียงรบกวนของพวกเขา ทันทีที่คุณเชี่ยวชาญความแตกต่าง คุณจะควบคุมจังหวะทางอารมณ์ของทุกห้องได้ มาคีอเวลีเรียกมันว่าภาพลวงตาแห่งคุณธรรม คุณดูสูงส่งในขณะที่คิดอย่างมียุทธวิธี คุณดูมีน้ำใจในขณะที่ผลักดันผลประโยชน์ของคุณ
ภาพลักษณ์ของคุณต้องได้รับการสนับสนุนด้วยเนื้อหา ถ้าคุณฉายความแข็งแรงโดยไม่มีวินัย ภาพลวงตาจะพังทลาย อำนาจที่รับรู้ต้องเป็นอำนาจที่มีอยู่จริง วินัยสร้างรากฐาน การรับรู้สร้างพระราชวัง หากไม่มีอย่างแรก อย่างที่สองก็จะพังทลาย หากไม่มีอย่างที่สอง อย่างแรกก็จะยังคงมองไม่เห็น เมื่อรวมกัน พวกเขาสร้างราศี ชุดเกราะที่มองไม่เห็นที่บิดเบือนความจริงรอบตัวคุณ
9. กฎแห่งสงครามจิตวิทยา The Laws of Mental Warfare สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่เคยเกิดขึ้นในสนามรบ พวกมันเกิดขึ้นในจิตใจ สงครามจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องของการรุกราน มันคือเรื่องของการควบคุม การควบคุมการรับรู้ พลังงาน และจังหวะ ถ้าคุณครองสนามรบทางความคิดได้ คุณก็ชนะแล้ว ก่อนที่ใครจะเคลื่อนไหว กฎข้อที่ 1 ความสุขุม ผู้ที่สงบเสงี่ยมจะควบคุมกรอบ ในความวุ่นวาย ชายที่เงียบขรึม จะกลายเป็นผู้มีอำนาจ กฎข้อที่ 2 การกำหนดกรอบ ผู้ที่กำหนดสถานการณ์จะกำหนดผลลัพธ์ ควบคุมการเล่าเรื่อง แล้วคุณจะควบคุมสนามรบ กฎข้อที่ 3 ระยะทางทางจิตวิทยา อย่าสะท้อนอารมณ์ของพวกเขา จงบงการมัน จงกลายเป็นคนที่อ่านไม่ออก กฎข้อที่ 4 ความเห็นอกเห็นใจเชิงกลยุทธ์ เข้าใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร เพื่อควบคุมพวกเขา ความเห็นอกเห็นใจคือการลาดตระเวน ไม่ใช่ความอ่อนโยน กฎข้อที่ 5 ภาพลวงตาแห่งความอ่อนแอ อย่าเปิดเผยความสามารถทั้งหมดของคุณ เล่นเล็กๆ เมื่อจำเป็น แล้วโจมตีเมื่อพวกเขาคาดไม่ถึง กฎข้อที่ 9 ความคลุมเครือเชิงกลยุทธ์ อย่าปล่อยให้คนอื่นกำหนดคุณได้อย่างสมบูรณ์ จงใจดีแต่ไม่สามารถอ่านได้ เป็นมิตรแต่อันตราย สงบแต่คาดเดาไม่ได้ ความลึกลับบังคับให้เกิดความเคารพ กฎข้อที่ 10 ความเงียบภายใน เมื่อจิตใจของคุณนิ่ง ไม่มีสิ่งภายนอกใดสามารถเขย่าคุณได้ คุณวิเคราะห์ คาดการณ์ ปรับตัว ทั้งหมดนี้อยู่ในความเงียบ การมองการไกลเปลี่ยนปฏิกิริยาให้เป็นการจัดการ สงครามจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องของการบดขยี้ผู้อื่น มันคือเรื่องของการควบคุมตนเอง เพราะเมื่อคุณควบคุมอารมณ์ ปฏิกิริยา และพลังงานของคุณได้ คุณจะควบคุมทุกห้องที่คุณเข้าไป
10. การกลายเป็นผู้ที่แตะต้องไม่ได้ การขึ้นสู่ที่สูงครั้งสุดท้าย Becoming Untouchable The Final Ascension แตะต้องไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของการอยู่ยงคงกระพัน มันคือเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันต่อความวุ่นวาย ต่อการบงการ ต่อความอ่อนแอ มันคือวิวัฒนาการสุดท้าย ของการควบคุมสภาวะที่ไม่มีสิ่งภายนอกใดมีอำนาจในการกำหนดโลกภายในของคุณ เส้นทางสู่การเป็นผู้ที่แตะต้องไม่ได้เริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ในตนเองอย่างโหดร้าย คุณต้องปลดเปลื้องภาพลวงตา ดูตัวเองตามที่คุณเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่คุณปรารถนา ขั้นตอนที่ 1 ควบคุมการรับรู้ ขั้นตอนที่ 2 ควบคุมอารมณ์ ขั้นตอนที่ 3 ควบคุมการกระทำ เมื่อสามสิ่งนี้สอดคล้องกัน คุณจะเคลื่อนไหวด้วยความแม่นยำจากสวรรค์ ผู้ที่แตะต้องไม่ได้คาดหวังอะไรจากผู้อื่น เขาไม่ได้ขอร้องการรับรองความเข้าใจหรือความภักดี ความสงบของเขาไม่ได้ยืมมา แต่มันถูกสร้างขึ้น เขาไม่ได้มีบุญคุณในการอธิบาย ไม่แสวงหาคำชม ไม่กลัวการสูญเสีย นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง ผู้คนไม่สามารถควบคุมชายที่ไม่ต้องการพวกเขาได้ นั่นคือเหตุผลที่การปล่อยวางน่าสะพรึงกลัว เมื่อพวกเขาไม่สามารถติดสินบนคุณด้วยความสบาย หรือคุกคามคุณด้วยการสูญเสีย คุณจะกลายเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ ความคาดเดาไม่ได้คืออำนาจ จงยอมรับความสันโดษ การแยกตัวไม่ใช่การลงโทษ มันคือการชำระล้าง ในความสันโดษเสียงรบกวนจางหายไป และเหลือแต่ความจริง ผู้ที่แตะต้องไม่ได้ ไม่เชื่อฟังทั้งแรงกระตุ้นและความสุข แต่เชื่อฟังเพียงเป้าหมาย และนั่นคือเหตุผลที่เขาชนะ เพราะการกระทำของเขาย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ การกลายเป็นผู้ที่แตะต้องไม่ได้หมายความว่า คุณไม่ได้ทำสงครามกับโลกอีกต่อไป คุณได้เชี่ยวชาญสนามบรบพี่ที่ล้ำค่า คือจิตใจของคุณ ความวุ่นวายภายนอกกลายเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องแล้ว เพราะความสงบภายในครองอำนาจ จงเข้าใจความจริงนี้ เมื่อไม่มีอะไรสามารถทำให้คุณขุ่นเคือง เย้ายวนหรือเขย่าคุณได้ คุณจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงคุณ ผ่านความรู้สึกผิด ความกลัว หรือคำชมได้ คุณเคลื่อนไหวเหมือนชะตากรรม หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่กระทบกระเทือน จั่วจบ
จงแสดงความคิดเห็นด้วยวลีนี้ ไม่มีอะไรแตะต้องฉันได้ ฉันคือพายุ